คนเกือบยี่สิบล้านคนไทยนะมีภัยเศรษฐกิจตามมาเยอะแยะ แต่มาทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะไม่เข้าใจเหมือนกันแหละนะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังอะว่าภัยเศรษฐกิจกำลังมาแล้วรุนแรงขึ้นด้วย เพราะอะไรล่ะคนอดอยากมากขึ้นคนไม่ค่อยเก็บเงินเก็บทอง ไม่ค่อยมีเงินไม่ค่อยมีทองติดตัวกันแล้วมันปัญหามันคืออะไรเพราะว่าคนใช้จ่ายเงินเกินตัวไงเดี๋ยวนี้บัตรเครดิตไงเขาทำออกมาแล้วมันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าเขาหลอกล่อให้พกบัตรเครดิตเยอะใช่ไหมพอพกบัตรเครดิตเนี่ยปล่อยกู้ง่าย ไอ้คนที่เป็นหนี้มันมันก็มันก็หมดเงินง่ายไงอย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังอ่ะ เนี่ยผมมาพูดนะไม่ใช่อะไรนะผมก็เล่าให้ทุกคนฟังว่าอะไรรู้ไหมในความรู้สึกของผมตอนเนี้ยมันมีความรู้สึกว่า คนที่แบบว่าจะอยู่รอดปลอดภัยในยุคถัดไปเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่ายุคมหาภัยสงครามใหญ่ทำไมเรียกยุคมหาภัยสงครามใหญ่เพราะว่าเป็นยุคที่เรียกว่าโลกเนี่ยมันกำลังดันกันด้วยเรื่องไอ้เนี่ยน้ำมันน้ำมันมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะดันทองให้แพงขึ้นถ้า ถ้าสงครามใหญ่ตรงตะวันออกกลางมันลามนะลามออกไปนะอย่างที่เล่าอ่ะ หลายๆคนก็บอกไม่เชื่อเรื่องพระกันรังสีไม่เชื่อเรื่องไอ้นู่นมั่งไอ้นี่มั่งผมก็พูดเล่าให้ฟังเฉยๆว่า จิตคนนะมันไม่เหมือนกันถ้าคนที่ฝึกจิตมามันก็ดีบางคนไม่ฝึกจิตมาก็ก็เยอะ ถามว่าคนที่ไม่ฝึกจิตมาแล้วไปฟังมาผิดๆเนี่ยมันก็เข้าใจผิดใช่ไหมเวลาไปด่าพระปรามาสพระรัตนตรัยเนี่ยก็โดนด่านะเวลาเขาลงนรกง่ายขึ้น ถามว่า ทำไมลงนรกง่ายล่ะเพราะการปรามาสพระรัตนตรัยเป็นเหตุทำให้ลงนรกนะนะตั้งแต่แรกเลยเพราะว่าขนาดองค์อะไรนะพระเทวทัตเนี่ยท่านปรามาสพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ลงนรกไปทุกวันนี้ลงเป็นมหาอเวจีนรกนะ แรงนะ โอ้โหเก้าหมื่นเก้าหมื่นเก้าสิบสองกัปอ่ะเก้าสิบสองกัปนี่คือหิวโหยกระหายนะ ไม่มีโอกาสได้กินได้ได้กินได้เสพนะข้าวอย่างดีข้าวร้อนๆไม่มีโอกาสเลยอาหารดีๆไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสได้สัมผัสน้ำไม่มีโอกาสได้สัมผัสของกินเลยนะคนที่เป็นเปรตเนี่ย มันมันหิวเวลาหิวกระหายนี่คอเนี่ยแทบจะเป็นผุยผงเลยแล้วต้องรับกรรมแบบนั้นนานๆด้วยแต่ถ้าคนที่สวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาเขาบอกว่าสร้างพระชำระหนี้สงฆ์ ทำให้ปิดอบายภูมิ มันเป็นอารมณ์พุทธานุสติกรรมฐานเขาบอกว่าการให้ธรรมทานเหนือการให้ทั้งมวลเพราะฉะนั้น การสร้างพระชำระหนี้สงฆ์เปรียบเหมือนธรรมทานประเภทหนึ่งธรรมทานยังไงล่ะก็เวลาเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยจะทรงอารมณ์ไงเข้าสมาธิง่ายแล้วก็เหมือนกับท่านยังดำรงอยู่คนชอบบอกว่า ไหว้พระอิฐพระปูน ไหว้ทองเหลืองไหว้เศษโลหะนะคนชอบพูดอย่างนี้นะทุกวันนี้ผมบอกเลยเราไม่ได้ไหว้พระอิฐพระปูนหรือไหว้เศษโลหะแต่เรากำลังทำความเคารพอย่างเนี้ยเราเห็นเป็นรูปใช่ไหม รูปพระอ่าองค์พุทธสิกขีพระพุทธเจ้าใช่ไหมเรามองเป็นพระพุทธเจ้าคือเรามองด้วยความเคารพเราไม่ได้มองแบบว่าด้วยว่าเป็นอิฐเป็นปูนเป็นโลหะ